สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Puza Garage นะครับ อยู่กับผมเซลปู้ที่ปรึกษาการขาย DEEPAL เอกสหโคราชนะครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันที่โชว์รูม แล้วก็มีรถมาลงเพิ่มอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ในส่วนของตัวเจ้าคันข้างหน้าเนี่ยก็คือเจ้าตัว CHANGAN LUMIN นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าคันนี้เนี่ยเดิมทีเรามีการรีวิวลงช่องไปแล้วเนาะในส่วนของตัวช่องปูซ่านะครับ เจ้าคันก่อนนั้นเนี่ยจะเป็น Lumin L หรือว่าเป็นเจ้าตัวระบบชาร์จแบบ เอ ซี นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าคันนี้จะเป็น Lumin L DC นะครับก็คือเป็นรุ่นที่สามารถรองรับการชาร์จระบบ DC Charger ได้ด้วย หรือว่าสามารถชาร์จในตู้ fast charge ในปั๊มได้นั่นเองนะครับกับราคาค่าตัวของเขาหนึ่งอ่าโทษนะสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ตัวนี้สามารถวิ่งได้ไกลสี่อ่า สามร้อยหนึ่ง กิโลเมตรนั่นเองนะฮะสเปคหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะครับต่างกันเรื่องของตัวระบบชาร์จนั่นเองแล้วก็ในส่วนของตัวราคาที่ต่างกันอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะฮะเจ้าตัว เอ ซี มัน สี่เจ็ดเก้า ตัวนี้อยู่ สี่เก้าเก้า นะครับสำหรับรุ่น DC เนาะก็เดี๋ยวเราพามาชมแล้วกันเผื่อใครยังไม่ได้อ่าดูเจ้าตัวรุ่น เอ ซี ก็ลองดูคันนี้ด้วยประกอบกันตัดสินใจก็ได้นะฮะก็เจ้าคันข้างหน้าจะเป็นสีเหลืองนะครับผมก็คันนี้นะฮะก็จะให้ในส่วนของตัวไฟหน้าเป็น แอล อี ดี มาเลยเป็นอ่าโทษฮะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแต่ว่าหลอดเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวหลอดแบบฮาโลเจนมาให้นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวไฟหรี่เป็น แอล อี ดี ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี อยู่ในส่วนของตัวโคมไฟหน้านะครับต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัวดีไซน์ของรถเจ้าตัว CHANGAN LUMIN เนี่ยจะเน้นความน่ารักสดใสอ่าให้กับผู้ขับขี่แล้วก็ความดูเป็นมินิมอลมินิมอลของเขานะครับก็เจ้าคันนี้มันจะเป็นรถอ่าสามประตูนะครับจะเห็นได้ว่าไม่ได้เป็นรถสี่ประตูเนาะก็จะเน้นใช้งานในเมืองเป็นหลักนะครับผมก็เน้นอ่าจอดคล่องแคล่วว่องไวจอดง่ายนะครับช่วงสั้นอะไรประมาณนี้อ่าเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันก่อนแล้วกันนะครับด้านหน้าจะมีสองตัวโลโก้ Lumin นะฮะอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะไม่มีกระจังหน้านะจะเป็นช่องลมด้านล่างนั่นเองนะครับผมด้านบนก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะฮะแล้วก็จะเป็นสไตล์คล้ายๆแนวคูเป้นะฮะก็จะมีแค่สองประตูคู่หน้าแล้วก็มีประตูท้ายหนึ่งประตูนั่นเองนะครับอ่าตรงนี้เดี๋ยวพาชมรอบคันก่อนต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัวนี้มันให้เป็นล้อกระทะฝาครอบมาแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ติดตั้งฝาครอบเนาะให้เป็นล้อไซส์สิบสี่นิ้วมาจากโรงงานนะครับแล้วก็มาพร้อมยางหนึ่งหกห้า เจ็ดสิบ สิบสี่นั่นเองนะครับผมเป็นสี่รูนะฮะเผื่อใครไปอัปเกรดเป็นแม็กขอบสิบห้าก็ได้นะฮะอ่าแล้วก็ระบบเบรกนะครับก็ให้เป็นแบบดิสเบรกมาในส่วนของตัวคู่หน้าด้านหลังเป็นดรัมเบรกนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวเราพาชมรอบคันก่อนเนาะนะฮะอ่าเดี๋ยววนคันนี้แล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นภายนอกจะหน้าตาประมาณนี้นะฮะ ซึ่งตัวรถก็จะออกแนวมินิมอลแบบเน้นใช้งานง่ายๆ ไม่มีอะไรแบบอ่ามากมายเน้นเอาไว้ไปรับส่งลูกไปจ่ายตลาดไปทำงานนะครับ แล้วก็รถติดๆสามารถอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะอ่ามุด มุดได้นั่นเองนะครับ แล้วก็หูกระจกสีเดียวกับตัวรถนะฮะมีพร้อม ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ฝังมาในหูกระจกเลยนะครับ ตรงนี้แล้วก็ส่วนของประตูด้านข้างจะเห็นได้ว่ามันมีขนาดใหญ่มากนะฮะก็หลังหลังซุ้มล้อด้านหน้ามาจนถึงก่อนซุ้มล้อด้านหลังนั่นเองจะเป็นอ่าในส่วนของตัวช่วงของประตูนะครับ มาพร้อมกับมือเปิดประตูแบบซ่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะแนบ ไปกับตัวรถ นะฮะตัวนี้ อ่าเปิดตรงนี้นะครับผม ก็ในส่วนของตัวประตูก็จะตัดขอบตรงนี้นะครับทำให้ดูหลังคาแบบลอยได้นั่นเอง ตรงนี้เขาจะมีการแรปสติกเกอร์สีดำนะครับ ก็ออกแนว อ่าให้ดูหลังคามันลอยก็เพิ่มความอ่าพรีเมียมให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นะครับ ในส่วนของตัวด้านท้ายนะฮะก็จะเป็นไฟก็จะเป็นทรงกลม นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหรี่เนี่ยจะให้เป็นหลอด แอล อี ดี มาเลย นะครับจุดตรงนี้เนาะไฟเลี้ยวด้านบนไฟเบรกด้านล่าง นะครับ อ่าอันนี้มาดูด้านท้ายนะฮะเดี๋ยวดูท้ายตรงนิดหนึ่งนะครับ ก็ใครที่อยากได้รถไว้อ่าเป็นคันที่สามคันที่สี่ของบ้านเอาไว้ใช้งานอ่า ตามไลฟ์สไตล์ของเรานะฮะก็ลองดู Lumin เป็นอีกหนึ่งทางเลือกก็ได้ นะครับผมแล้วก็ด้านบนนะครับ มาพร้อมกับตัวครีบฉลาม นะตรงนี้ก็เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ นะครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงกระจกหลังนั่นเองนะครับโลโก้ Lumin โลโก้ CHANGAN นะครับ Lumin จะมีโลโก้สองตำแหน่ง นะครับอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็มีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังไว้ด้วยสองตำแหน่งนะครับหรือว่าสองจุดนั่นเองอยู่ตรงนี้เลยนะฮะเป็นแบบ built-in กับกันชนนะฮะในส่วนของตัวเซ็นเซอร์เนาะ นะครับมาจากโรงงาน แล้วก็ด้านล่างนะครับจะมีในส่วนของตัวกล้องมองภาพด้านหลัง หรือว่ากล้องถอยนั่นเองนะฮะจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับผมแล้วก็ ด้านล่างจะเป็นในส่วนของตัว ไฟถอยตรงนี้นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกหลังหรือว่า fog lamp เนี่ยจะอยู่ด้านนี้นะครับคันนี้มีไฟตัดหมอกหลังมาให้ด้วย นะถอยหนึ่งข้างตัดหมอกหนึ่งข้าง นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายนิดนึงนะครับอ่าเวลาเปิดนะฮะต้องบอกก่อนว่ามันจะแยกสวิตช์กันเนาะก็เปิดด้านล่างตรงกันชนตรงนี้ นะครับ แล้วก็ค่อยเปิดฝาท้ายตรงนี้นั่นเอง นะครับอ่านี่ก็จะเป็นห้องโดยสารด้านหลังนะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะมีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนิดนึง อันนี้จะเป็นตัวอ่าฝาครอบล้อกระทะนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ติดตั้งนะฮะตรงนี้จะมีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนิดนึง ก็เผื่อใส่พวก อ่าไปช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้าแล้วได้เป็น อ่าถุงมานะฮะแล้วก็วางตรงนี้ได้เลย หรือถ้าเกิดเราอ่าเดินทางแค่คนเดียวสองคนไปจ่ายตลาดไปจ่ายกับข้าวซื้อของในห้างสรรพสินค้า เราสามารถพับเบาะได้นะครับ เราจะได้พื้นที่ใช้สอยหรือว่าวางของเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งรถคันนี้เขาออกแบบมาให้ใช้งานอเนกประสงค์ประมาณนั้นนะครับ ไม่ได้เน้น มาทุกคน หกเจ็ด คนนะครับ ก็จะเป็นรถสี่ที่นั่ง นะครับ แล้วก็เป็นอเนกประสงค์ในการพับเบาะเพื่อใส่สัมภาระหรือว่าสิ่งของตรงนี้ได้นะครับ สามารถพับแยกฝั่งได้เลยแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ เราสามารถพับสองตัวนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ไปขนของอะไรนะครับ แล้วก็มีผู้โดยสารด้วยเนี่ยเราก็แค่พับเบาะขึ้นมานะครับ เพื่อเข้าไปนั่งได้ เดี๋ยวเราไปดูข้างในอีกทีหนึ่ง นะครับ ผมอ่านี่จะเป็นเบื้องต้นฝาท้าย นะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะในส่วนของตัวนี้ อ่าสีทั้งหมดจะมีทั้งหมดห้าสีนะครับ ให้เลือกเนาะยังไงก็ลองเข้ามาดูรถตัวจริงที่โชว์รูมก่อนได้นะครับ ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้อ่าต่างอะไรจากตัว Lumin L หรือว่าตัวรุ่น เอ ซี เลยนะครับ ก็ข้อแตกต่างข้อเดียวนะครับของเจ้าตัวรถรุ่น เอ ซี กับรุ่น DC เนี่ยคือช่องชาร์จ ถ้ารุ่น เอ ซี ช่องชาร์จจะอยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะฮะช่องชาร์จอยู่ด้านซ้าย แต่ถ้ารุ่น DC ช่องชาร์จจะอยู่ด้านขวา นะครับอาจจะอยู่ฝั่งนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูช่องหัวชาร์จนิดนึงนะครับตัวนี้ก็จะเป็น DC แบบ Type ทู มาให้นะครับเป็นช่อง เอ ซี ตรงนี้ก็สามารถชาร์จได้ทั้งสองระบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ ซี และ DC นะครับส่วน DC ก็จะเป็นหัว combo Type ทู ตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดออกสองหัวแล้วก็นำเจ้าตัวอ่า ปลั๊กชาร์จเนี่ยเสียบเข้าไปในตัวรถได้เลยนะครับผมอ่าตัวนี้นะฮะ ก็ตัวนี้ถามว่าสเปควิ่งได้เท่ากันไหมก็วิ่งได้เท่ากันนะครับต่างเรื่องของระบบชาร์จอย่างเดียวก็คือ บางคนใช้ในเมืองเป็นหลักก็ลองดูเป็นรุ่น เอ ซี ก็ได้ก็ save ค่าใช้จ่ายลงมาอีกนะครับแต่ว่าบางคนอาจจะมีแผนแบบใช้วิ่งไกลหน่อยอาจจะมีออกต่างอำเภอบ้างวันละหลักร้อยโลอะไรประมาณนี้ฮะก็เป็นรุ่น DC ก็จะตอบโจทย์กว่า นะครับก็ลองดูไลฟ์สไตล์การใช้งานของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับในส่วนของตัวภายในแล้วก็สามารถเปิดประตูแล้วก็จิ้มตรงนี้ได้เลยนะครับตัวนี้อ่า เปิดตรงนี้คันนี้จะเป็นภายในสีเทา นะครับอันนี้เป็นภายในสีเทาก็ในส่วนของตัวเบาะเนี่ยจะมีในส่วนของตัว อ่า เป็นตัดสีตรงนี้นะครับผมอ่าตรงนี้ก็จะเป็นลายตะข่ายตรงนี้ นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัดสีเขียวแล้วก็ตัดสีเทาๆตรงนี้นะครับในส่วนของตัวเบาะ นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูห้องโดยสารด้านหลังนิดนึง นะครับอันนี้เป็นห้องโดยสารด้านหลังเนาะก็สามารถเข้าไปนั่งได้เดี๋ยวผมลองเข้าไปนั่งให้ดู นะฮะ อ่าเดี๋ยวแล้วก็แผงประตูจะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวมือเปิดลำโพงแล้วก็ช่องอ่าใส่ของแล้วก็ตรงนี้เป็นเท้าแขนแล้วก็มือเปิดนั่นเอง นะครับมือจับประตูอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะถ้าจริงๆเนี่ยถ้าจะเข้าอ่าห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยไปเบาะฝั่งนู้นนะครับเวลาเราพับเบาะเนี่ยเบาะมันจะสไลด์ไปด้านหน้าได้ด้วยนะฮะแต่ว่าตัวนี้มันจะไม่สไลด์นะครับก็เดี๋ยวลองขึ้นให้ดูก่อนนะฮะ อ่า แล้วก็ตัวเบาะถ้าเกิดเป็นตำแหน่งผู้ขับขี่นะอ่าถ้าเป็นตำแหน่งนั่งจริงก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ายังเหลือพื้นที่นะครับ ในส่วนของตัวเบาะก็องศา ในส่วนของการนั่งก็โอเคนะฮะก็นั่งได้จริงนะฮะ อันนี้อันนี้ผมนั่งให้ดู นะครับ อย่างผมเองก็จะสูงอยู่ที่ร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ผมก็นั่งได้นะครับ ยังเหลือพื้นที่ช่วงหัวเข่าอีกนิดนึงแต่ว่าเบาะเนี่ยไม่แน่ใจว่าแต่ละคนก็จะนั่งในส่วนของตัวเบาะหน้าไม่เท่ากันเนาะนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะฮะก็สามารถนั่งได้นะครับ ผมมีพื้นที่เหลือช่วงนี้อยู่ นะครับอ่าถ้าเกิด ต้องโดยสารนะครับ แต่ว่าหลักๆ คนที่ซื้อรถประเภทนี้ไปเนี่ยก็จะเน้นเอาไว้ไป จับจ่ายใช้สอยใช้งานอเนกประสงค์อยู่แล้วนะครับ ตามอ่าตัวรถที่เขาออกแบบมาให้ใช้งานนะครับ คงไม่ได้ไปนั่งแบบห้าหกเจ็ดแปดคน นะฮะ อ่าประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านหน้า นะครับ ว่ามีอะไรมาบ้างนะฮะ ก็วิธีเข้า ก็ต้องพับเบาะประมาณนี้นะครับ เวลาเราจะเข้าห้องโดยสารด้านหลังนะครับ แต่ว่าเข้าฝั่งนู้นจะง่ายกว่าเนาะ นะฮะอ่า เรามาลองดูภายในนิดหนึ่ง นะครับ ก็ภายในก็จะออกแนวมินิมอลเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเทาตัดสีเขียว นะครับผมอ่าก็จะตกแต่งประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มจากด้านบนเลยว่ามีออปชันอะไรมาบ้าง นะครับ ก็ในส่วนของตัวที่บังแดดมาพร้อมกับกระจก สองหน้าตรงนี้ด้วยนะครับ ฝั่งคนขับก็มีมาให้นะในส่วนของตัวกระจกมองหน้าไอ้กระจกสองหน้าตรงนี้ นะฮะ อ่าคนขับมีมาให้มีทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็เป็นไฟอ่าเพดานในเก๋งนะครับ แล้วก็เป็นกระจกมองหลังนั่นเอง นะครับ ถัดมาในส่วนของตัวคอนโซล นะครับ จะเป็นอ่า ไม่ได้เป็นบุนุ่มมาให้นะครับ ในส่วนของตัวคอนโซลแล้วก็จะมีลวดลาย texture ตรงนี้นิดหนึ่งแล้วก็มีการอ่าเดินหนังอ่าตัดสีเขียวตรงนี้นะครับ เพื่อให้รถมันดูอ่ามีลูกเล่นมากขึ้น นะครับ แล้วก็เป็นแถบคอนโซลตรงนี้นะฮะ อ่านี่จะเป็นแถบคอนโซลของเขานะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับตัวหน้าจอกลางนะครับ ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนั่นเอง นะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบ Entertainment ด้วยนะฮะ ก็รองรับในส่วนของตัว Android Auto นะครับ ผมก็เดี๋ยวจะมีการอัปเดตอีกทีนึงเป็นในส่วนของอ่าเดือนสิงหานี้นะครับ เห็นทาง ศูนย์เขาแจ้งว่าจะมีการปล่อยอัปเดตให้ใช้งานเจ้าตัว Android Auto ได้นะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของท่านได้เลยนะครับ แต่ระหว่างนี้ก็โหลดเจ้าตัวแอปพลิเคชันตัว อันนี้ไปก่อนนะครับ เพื่อเชื่อมต่อเล่นระบบ Entertainment ต่างๆ ในแอปพลิเคชันนั่นเอง นะครับผม ด้านล่างนะฮะก็จะไม่มีอะไรเลยเป็นส่วนของตัวช่องแอร์นะครับสี่ตำแหน่งเนาะช่องแอร์แล้วก็ ในส่วนของตัวระบบปรับแอร์ก็จะเป็นแบบลูกบิดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบลูกบิดเนาะเป็นพัดลมเป็นอุณหภูมินะครับ แล้วก็เลือกโหมดการทำงานของแอร์เป่าหน้าเป่าเท้าเป่ากระจกอากาศวนในรถนอกรถอะไรพวกนี้แล้วก็สามารถกดตรงนี้ได้เลย นะครับ ถัดมาด้านล่างก็จะมีในส่วนของตัว power outlet สิบสอง โวลต์ตรงนี้ หนึ่ง ตำแหน่งนะครับ ยู เอส บี Type A หนึ่ง ตำแหน่ง แล้วก็ช่องวางของหรือว่าเสียบโทรศัพท์มือถือตรงนี้ นะครับ ตรงนี้จะเป็น ช่วงที่เราเขาเรียกอะไรนะ พักเท้าตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเชื่อมหากันด้านซ้ายด้านขวาไม่มี คอนโซลกลางมากั้นระหว่างสองฝั่งนี้ นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะถัดมาด้านล่างจะเป็นในส่วนของตัวระบบเกียร์ นะครับ ต้องบอกกันว่าคันนี้จะมินิมอลมากๆ ก็คือมีแค่เกียร์ N นะครับเกียร์ R และเกียร์ D นั่นเองนะครับเป็นแบบลูกบิดเนาะเราสามารถบิดซ้ายขวาเพื่อเลือกตำแหน่งการขับขี่ได้เลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับโหมดการขับขี่มีในส่วนของตัว Eco และโหมด Sport นั่นเอง นะครับกระจกไฟฟ้าสองตำแหน่งนะครับตรงนี้เนาะนะฮะอยู่ตรงกลางแล้วก็central lock อยู่ตรงนี้นั่นเอง นะครับส่วนคอนโซลกลางก็มีช่องวางของตรงนี้นิดนึงแล้วก็อันนี้หน้าตารีโมทเจ้าตัว Lumin ก็จะหน้าตาประมาณ นะครับ แล้วก็ตัวรีโมทเนี่ยเขามีระบบอ่า walk away หรือว่าล็อกและปลดล็อกรถอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับในส่วนของตัว Lumin นี้นะฮะเบรกมือนะครับเป็นแบบธรรมดาเนาะนะครับแล้วก็ช่องวางแก้วหนึ่งตำแหน่งตรงนี้ นะครับผมถัดมาในส่วนของตัวฝั่ง cockpit คนขับเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวหน้าจอกลางขนาด เจ็ด นิ้วนะครับตรงนี้ก็จะโชว์status ทั้งหมดของการ ใช้งานตัวรถก็จะเน้นแบบดูเรียบง่ายนะครับมีเปอร์เซ็นต์แบตบอกมีระยะทางบอกมีspeed หรือว่าความเร็วบอกตรงนี้นั่นเองนะครับไฟลงไฟเลี้ยวตำแหน่งเกียร์อยู่ตรงนี้เลย นะครับถัดมาในส่วนของตัวพวงมาลัยเป็นทรง D-cut นะฮะตรงนี้ก็ทำให้เข้าออกตัวรถได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับระบบความปลอดภัยก็จะมีถุงลมแอร์แบ็กมาตรงนี้ หนึ่ง ลูก หนึ่งตำแหน่งนะฮะแล้วก็รวมไปถึงคอนโซลด้านหน้าตรงนี้อีก หนึ่งตำแหน่ง นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะครับสามารถ control ระบบเครื่องเสียงแล้วก็ ระบบเครื่องเสียงนั่นเอง นะครับผมก้านไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะก้านไฟเลี้ยวแล้วก็รวมไปถึงก้านปัดน้ำฝนก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ อ่าก็ด้านนี้นะครับด้านล่างตรงหัวเข่านะฮะคนขับเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวระบบเปิดปิด traction control นะครับอ่าแล้วก็มีตรงนี้นะฮะเขาใส่เจ้าตัวตรงนี้มาให้ด้วยก็คือระบบ อ่าปรับความสูงหรือว่าปรับระดับไฟหน้านั่นเองนะครับปรับสูงต่ำเป็นแบบระบบไฟฟ้าได้ด้วยตรงนี้นะฮะ แล้วแต่เราจะเลือกอ่า ปรับสูงต่ำเลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวแจ้งเตือนแรงดันลมยางต่ำ นะครับ อ่าตรงนี้นะฮะใส่มาให้ด้วยนั่นเอง นะครับอ่าประมาณนี้นะฮะในส่วนของตัวภายในห้องโดยสาร นะครับเผื่อคุณผู้ชมท่านใดสนใจอยากเข้ามาชมรถตัวจริงก็ ติดต่อหาเซลล์ปู้ก็ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก หก ห้า เก้า เก้า สี่ เก้า นะครับหรือว่าจะเป็นเพจ Facebook ไอ ดี ไลน์ ยังไงเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ข้างใต้ description ตรงนี้เนาะ นะฮะก็ลองดูนะฮะว่าเราชอบเป็นรถตัวไหนแล้วก็ไลฟ์สไตล์การใช้งานของเราเนี่ยเป็นแบบไหนเอาไว้ใช้ในเมืองอย่างเดียวเลยเรามีรถน้ำมันมีรถนู่นนี่นั่นหลายคันอยู่แล้วที่บ้านหรือเรามีแผนต้องใช้แบบออกเดินทางต่างอำเภอหรือต่างจังหวัดด้วยนะครับก็แนะนำเป็นเจ้าตัวรุ่น ดี ซี Charger นั่นเองกับราคา สี่แส นเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับยังไงเราเข้ามาทดลองขับกันก่อนได้นะครับเผื่อใครอยากได้รถไซส์เล็กน่ารัก แล้วก็เน้นความคล่องตัวเวลาใช้งานในเมืองนะครับผมยังไงมาลองขับดูก่อนได้นะครับแล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Puza Garage ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ